Mr.K สตูดิโอภูมิใจเสนอ Prince of persia เจ้าชายแห่งเปอร์เซีย มหาสงครามทะเลทรายกาลเวลา หนังในปี 2010 ครับ ใครที่ชอบ ผมก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ ณ อาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ มีนามว่าเปอร์เซีย ดินแดนทำสงครามอันปราดเปรื่องในชัยชนะ ดาบเปอร์เซียไปที่ใด ที่นั่นย่อมสยบ และนี่คือมหานครแห่งนาซาบ กษัตริย์ซาลามานแห่งเปอร์เซียได้ขึ้นครองแผ่นดินร่วมกับนิซามน้องชายของเขา ด้วยหลักธรรมแห่งความภักดีและเป็นพี่น้อง กษัตริย์มีโอรสด้วยสายเลือดมีอยู่สองพระองค์ สืบทอดบัลลังก์ต่อจากเขาเพื่อปกครองบ้านเมืองต่อไป จนกระทั่งวันหนึ่ง กษัตริย์ได้ออกมาเดินเล่นในตลาดของชาวบ้าน และนี่คือดัตแทน เด็กชายที่อยู่ข้างถนนพ่อแม่ได้ตายจากไปแล้ว เขามีเพื่อนสนิทที่ชื่อบิดเด็กในวัยเดียวกัน จนบิดเดินไปชนม้าของพวกทหารที่กำลังขี่มา จนม้าตกใจทำให้ทหารตกหลังม้า ทหารโกรธเอามาก จึงตบบีดไปหลายที จนดัตแทนเข้ามาช่วยเพื่อน แล้วจึงหลบหนีจากพวกทหาร ดัตแทนมีความว่องไวในการปีนป่ายเอามากๆ แต่สุดท้ายแล้วก็โดนจับอยู่ดี พวกทหารจึงพาดัตแทนมาเพื่อที่จะตัดแขนทิ้งที่กล้าท้าดีกับพวกเขา แต่กษัตริย์เห็นทุกอย่าง เห็นความเก่งในตัวของดัตแทน จึงสั่งให้หยุดทำร้ายดัตแทน กษัตริย์จึงถามดัตแทนไปว่าพ่อแม่ของเจ้าอยู่ที่ไหน แต่ดัตแทนเอาแต่ก้มหน้า กษัตริย์จึงมองออกว่าพ่อแม่ของเขาน่าจะตายไปแล้ว กษัตริย์ซาลามานจึงสั่งให้นีซามพาเด็กคนนี้เข้าวัง กษัตริย์จะรับเลี้ยงเด็กคนนี้เอง จากเด็กชายที่ต้องอยู่ข้างถนน ต้องกลายมาเป็นเจ้าชายแห่งเปอร์เซีย หลังจากนั้น 15 ปีต่อมา เขตพรมแดนเปอร์เซีย ที่พวกเปอร์เซียกำลังยกทัพจำนวนมากมาย ไปยังนครศักดิ์สิทธิ์แห่งอาลามัดนำทัพโดยลูกชายคนโตของกษัตริย์ซาลามาน เขาชื่อเจ้าชายทัตชายที่จะเป็นกษัตริย์องค์ต่อไป และส่วนคนน้อง เขาชื่อกาซิบ ฝีมือการต่อสู้ไม่น้อยหน้าใคร และอาของทั้งคู่ นีซาม ที่มาพร้อมกับกองทัพและเป็นที่ปรึกษาให้กับทัตด้วย พวกเขาได้ข่าวว่านครศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ เป็นศูนย์กลางใหญ่ในการผลิตอาวุธเพื่อขายให้กับพวกศัตรูของเปอร์เซีย พวกเขาจึงยกทัพมาปราบกบฏให้หมด แต่กษัตริย์ซาลามานเคยสั่งไว้ว่าห้ามเข้าโจมตีนครแห่งนี้โดยเด็ดขาด เพราะมันเป็นเมืองที่ศักดิ์สิทธิ์ แต่กษัตริย์ไม่ได้อยู่ที่นี่ การตัดสินใจในการโจมตีจึงขึ้นอยู่กับเจ้าชายทัต พวกเขาจึงขอนัดหารือกันก่อน ก่อนที่จะเข้าโจมตี และนี่คือดัตแทน เจ้าชายที่ใช้ชีวิตติดดิน อยู่กินกับพวกทหารซะส่วนใหญ่ และมีกองกำลังข้างถนนที่เขารับมาฝึกทหารอยู่ในหน่วยของเขาด้วย รวมทางบิดเพื่อนสมัยเด็กอีกคน ทั้ง4คนจึงนัดหารือกัน ควรที่จะโจมตีเมืองศักดิ์สิทธิ์นี้หรือเปล่า จากหลักฐานสายทหารของนีซาม ที่นำอาวุธมาให้ดู ทั้งดาบ ลูกธนู และมีสัญญาว่าจ้าง ให้อาลามัดทำอาวุธให้อีก และดาแทนไม่เห็นด้วย เราควรเชื่อที่กษัตริย์สลามาน เป็นคนสั่งห้ามโจมตีเมืองนี้ แต่ถ้าดูจากหลักฐานแล้ว เขาจึงตัดสินใจให้โจมตีเมืองเมื่อฟ้ารุ่ง ตัดฉากมายังในเมืองอาลามัด และนี่คือเจ้าหญิงทามีนา เป็นคนที่ปกครองเมืองนี้ ตอนนี้กองทัพเปอร์เซียเข้ามาประชิดกำแพงเมืองแล้ว อีกไม่นานกองทัพเปอร์เซียต้องเข้ามาได้แน่ ตอนนี้ทหารเปอร์เซียกำลังโจมตีด้านหน้าของเมือง ดัตแทนกับพวกทหารข้างถนนจะลอบเข้าเมืองอีกข้างหนึ่ง เพื่อเปิดประตูให้ทหารเปอร์เซียเข้ามาได้ ดัตแทนจัดการปีนกำแพงเมือง พวกทหารก็ยิงลูกธนูเพื่อให้ดัตแทนสามารถปีนขึ้นไปได้ เขาเข้าไปในกำแพงเมืองได้ แล้วโยนเชือกเพื่อให้พวกทหารปีนเข้าไปได้ แล้วพวกดักแทนก็สามารถจัดการทหารยามที่อยู่กำแพงเมืองไปได้ทั้งหมด และสามารถเปิดประตูเมืองได้ในที่สุด บีจึงหยิบเอาคบเพลิง เพื่อบอกสัญญาณว่าสามารถเปิดประตูเมืองได้แล้ว พวกทหารเปอร์เซียจำนวนมากก็วิ่งเข้าไปในเมือง เกิดการต่อสู้กันขึ้น ส่วนเจ้าหญิงทามินารู้แล้วว่าทหารเปอร์เซียจำนวนมากกำลังเข้ามาในเมืองได้แล้ว เจ้าหญิงจึงเอาสิ่งสำคัญที่สืบทอดกันมารุ่นต่อรุ่นให้กับทหารมือดี เพื่อนำออกไปจากเมืองนี้แล้วเอาไปซ่อน ทหารรายนี้ขี่ม้ามาจนมาเจอกับดัตแทน จึงเกิดการต่อสู้กันขึ้น ดัตแทนก็สามารถจัดการทหารรายนั้นลงไปได้ และเขาก็หยิบสิ่งหนึ่งขึ้นมา นั่นก็คือกิจที่มีรูปร่างอันสวยงาม ดัตแทนจึงเก็บไว้กับตัวเอง ตอนนี้ทหารเปอร์เซียก็เข้ายึดเมืองอาลามัดได้แล้ว เจ้าชายทัดและพวกทหารจึงเข้าไปดูหน้าเจ้าหญิงที่เขาล่ำลือกันถึงความงามของเขา นีซามจึงชี้แจงในการบุกโจมตีครั้งนี้ว่า เพราะอาลามัดมีการผลิตอาวุธให้กับศัตรูของเปอร์เซีย แต่เจ้าหญิงก็ตอบปฏิเสธไป พวกเราไม่เคยผลิตอาวุธให้ใคร เจ้าชายทัดจึงสั่งให้เจ้าหญิงแต่งงานกับเขา ไม่อย่างนั้นก็ตาย เจ้าหญิงมองไปเห็นดัตแทนและเห็นกิจอยู่ที่ตัวของดัตแทน เธอจึงตอบตกลงแต่งงานกับเจ้าชายทัดเพื่อหาโอกาสที่จะแย่งกิจกลับมาให้ได้ หลังจากนั้นกษัตริย์ซาลามานก็มาถึงนครศักดิ์สิทธิ์อาลามัด เขาเข้าไปคุยกับเจ้าชายทัด กษัตริย์ไม่พอใจเอาอย่างมากที่เจ้าชายทัดไม่ฟังคำสั่งของเขา เจ้าชายจึงสัญญาว่าจะออกตามหาโรงตีเหล็กที่ทำอาวุธให้ศัตรูเราให้ได้ ก่อนที่เขาจะออกไปนอกเมืองเพื่อตามหาโรงตีเหล็ก เขาได้เข้าไปหาดัตแทน เจ้าชายทัดก็ให้เสื้อคลุมสวดมนต์แก่ดัตแทน เพื่อทูลถวายเป็นของกำนัลให้กับกษัตริย์ซาลามานในการฉลองชัยชนะครั้งนี้ หลังจากนั้นเจ้าชายทัดจึงออกจากเมืองกับพวกทหาร หลังจากนั้นก็ถึงเวลาเฉลิมฉลองชัยชนะ กษัตริย์สลามานจึงเรียกดักแทนไปนั่งคุย เหมือนกษัตริย์สลามานจะรักดัตแทนมาก ถึงไม่ใช่สายเลือดเดียวกันก็ตาม ดัตแทนจึงนำเสื้อคลุมมาถวายเป็นของกำนัลแก่กษัตริย์สลามาน และเขาก็ได้นำตัวเจ้าหญิงทาเมนามาเข้าเฝ้า เพื่อขออนุญาตให้เจ้าหญิงแต่งงานกับเจ้าชายทัดเพื่อผูกสัมพันธมิตรกัน แต่กษัตริย์สลามานไม่เห็นด้วย เขาอยากจะมอบเจ้าหญิงให้กับดัตแทนมากกว่า เพื่อตอบแทนที่เขาสามารถบุกยึดเมืองนี้ได้ หลังจากนั้นกษัตริย์เริ่มมีอาการแปลกๆ เขาเริ่มร้อนที่ตัว มีควันออกจากตัวกษัตริย์ ตัวเขามีอาการไหม้จากพิษที่เสื้อคลุม พวกทหารจึงวิ่งเข้าไปช่วย แต่ก็ไม่สามารถถอดมันออกได้ จนกษัตริย์ล้มลงและขาดใจตายในที่สุด นิซามจึงบอกไปว่าเสื้อคลุมมียาพิษ พวกทหารจึงเข้าจับกุมดัตแทน บิดเพื่อนของดัตแทนจึงเข้ามาขัดขวาง เพื่อให้ดัตแทนหนีไป บิดก็ถูกหอกแทงจนตาย ส่วนเจ้าหญิงทามิน่ารู้เส้นทางหนีจากที่นี่ จึงช่วยดัตแทนหนี และขี่ม้าหนีออกจากเมืองไปได้ พอตกค่ำดัตแทนกับเจ้าหญิงจึงพักผ่อน ดัตแทนได้บอกกับเจ้าหญิงไปว่า เสื้อคลุมนั้นเจ้าชายทัดเป็นคนให้กับเขา เขาไม่ได้ฆ่ากษัตริย์สลามาน เจ้าชายทัดอยากจะขึ้นครองบัลลังก์จึงยืมมือของคนอื่นเพื่อฆ่าพ่อของตัวเอง เจ้าหญิงจึงเดินเข้าไปชิดตัวของดัตแทน ใช้เสน่ห์ของเธอให้ดัตแทนลุ่มหลง เพื่อที่จะเอากิจมาจากตัวดัตแทน แต่ดัตแทนรู้ตัวซะก่อน เจ้าหญิงจึงหยิบดาบมาสู้กับดัตแทน กิจได้หลุดออกจากมือ ดัตแทนก็วิ่งไปหยิบกิจแล้วเขาก็บังเอิญไปกดที่ด้ามกิจก็เกิดสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้น เขาย้อนเวลาได้ ดัตแทนเห็นทุกอย่าง รู้ตัวทุกอย่าง อะไรเกิดขึ้นบ้าง ดัตแทนย้อนเวลามาที่เจ้าหญิงกำลังจะหยิบกิจ เจ้าหญิงจับดาบแล้วฟันไปที่อกของดัตแทน เขาจึงหยิบกิจออกมาแล้วกดที่ด้ามกิจอีกครั้งหนึ่ง เขาก็ย้อนเวลาได้เหมือนเดิม ดัตแทนจึงบอกกับเจ้าหญิงไปว่า ถ้าเจ้าจับดาบอีกครั้ง เขาจะฆ่าเจ้าแน่ ดัตแทนจึงกดด้ามกิจอีกครั้ง แต่รอบนี้ไม่เป็นผล เพราะทรายในกิจหมดไปแล้ว คนที่กดด้ามกิจจะรู้การย้อนเวลาเพียงผู้เดียว ตอนนี้ดัตแทนเข้าใจแล้วว่าเจ้าชายทัดบุกเมืองอลามัดนครศักดิ์สิทธิ์ก็เพื่อกิจเล่มนี้ เขาจะสามารถย้อนเวลาเพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเองจะได้เป็นกษัตริย์ เขาก็หายอำนาจจะเป็นกษัตริย์มาก ตัดฉากมายังเจ้าชายทัดเขาได้ประกาศจับตัวดัตแทนไปทั่วเมือง เพิ่มรางวัลนำจับเป็น2 เท่า ตอนนี้ทัดได้เป็นกษัตริย์แทนพ่อของเขาแล้ว พอถึงตอนเช้า ดัตแทนจะออกเดินทางไปยังอวรัตที่ฝังศพของกษัตริย์ซาลามาน เพื่อไปหานีซามน้องชายกษัตริย์ซาลามาน เพื่อบอกเรื่องราวกิจเล่มนี้กับเขา และบอกทุกอย่างเกี่ยวกับเจ้าชายทัดว่าเขาเป็นคนฆ่ากษัตริย์ไม่ใช่ดัตแทน ดัตแทนกับเจ้าหญิงจึงออกเดินทางไปยังอวรัตส่วนกาซีบก็ออกไล่ล่าดัตแทนไปทั่ว แกะรอยเขาไล่ติดตามเขามาติดๆระหว่างทางดัตแทนนำทรายใส่เข้าไปในกิจแต่มันก็ไม่ได้ผล เจ้าหญิงจึงบอกไปว่ามันต้องใช้ทรายศักดิ์สิทธิ์เท่านั้น จึงจะสามารถใช้งานได้ ดัตแทนยังถามไปว่าทรายแบบนี้มีอีกไหม แต่เจ้าหญิงก็ตอบปฏิเสธไป ไม่มีอีกแล้ว ดัตแทนจึงมองไปที่สร้อยคอของเจ้าหญิง เขาก็รู้เลยว่า อาจจะเป็นทรายศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ แต่เขาก็ไม่ได้พูดอะไร และออกเดินทางต่อ ระหว่างทางเจ้าหญิงก็ได้พูดถึงเรื่องการเป็นเจ้าชายของดัตแทน จนดัตแทนบอกไปว่า เขาไม่ได้เกิดมาในวัง เขาเกิดในสลัมเมืองนาซาบ พระราชารับเลี้ยงข้า ข้าไม่เหมือนกับเจ้า ที่เกิดมาจากผู้สูงศักดิ์ เหมือนเจ้าหญิงจะเข้าใจความรู้สึกของดัตแทน หลังจากนั้นทั้งคู่ก็เดินทางมาถึงหุบเขาทาสมีแต่โครงกระดูกเต็มไปหมด ยิ่งเพิ่มความน่ากลัว หลังจากนั้นเจ้าหญิงก็หมดสติไป ดัตแทนจึงวิ่งเข้าไปดูเธอ เจ้าหญิงกลับใช้กระดูกตีไปที่หัวของดัตแทน จนเขาสลบไป และขโมยกิจจากดัตแทนแล้วขี่ม้าหนีไป หลังจากนั้นดัตแทนก็ตื่นขึ้นมาก็เจอกับกลุ่มคนทาสและนี่คือผู้นำเซนอามา มีผู้ติดตามและคุ้มกันเขา ชาวอึงปากกา เป็นเจ้าแห่งการขว้างมีด เขาชื่อเซโซ แต่เหมือนพวกเขาไม่รู้ว่านี่คือเจ้าชายดัตแทนที่โดนตามจับอยู่ ดัตแทนจึงขอเสนอผู้หญิงสวยคนหนึ่งให้กับพวกมัน ดัตแทนจะได้ไม่ถูกฆ่า พวกเขาจึงขี่ม้าตามเจ้าหญิงจนสามารถจับตัวเธอได้ ดัตแทนก็ได้กิจคืน เซนอามาจึงพาทั้งคู่ไปยังสนามแข่งนกกระจอกเทศ เป็นธุรกิจของเซนอามา ดัตแทนจึงหยิบเอาสร้อยคอของเจ้าหญิงมา และเททรายเข้าไปในกิจ จะได้ออกไปพิสูจน์ให้นิซามรู้ว่ามันเป็นความจริงที่เขาพูด เซนอามาจึงพาดัตแทนไปดูการแข่งขันนกกระจอกเทศ ส่วนเจ้าหญิงก็ไปเป็นเด็กเสิร์ฟน้ำให้กับผู้ชมในสนาม หลังจากนั้นเหมือนเซนอามาจะรู้แล้วว่า นี่คือเจ้าชายดัตแทนที่โดนตามจับ เขาจึงจับตัวดัตแทน เพื่อส่งตัวให้กับทางการ จะได้รางวัลนำจับ และก็ถูกยึดกิจไป เซนอามาจึงบอกให้ลูกน้องไปว่าให้นำกิจไปหลอมเป็นมีดซะ เจ้าหญิงเห็นอย่างนั้น เธอจึงเข้าไปปล่อยนกกระจอกเทศ สร้างความโกลาหลในสนามไปทั่ว และดัตแทนก็หนีออกจากเซนอามาได้ และเข้าไปแย่งกิจกลับคืนมาได้ และพาเจ้าหญิงหนีออกจากที่นี่ไปได้ ตอนนี้ทั้งคู่ได้เดินทางมาถึงอวรัตสถานที่ฝังศพของกษัตริย์ ทั้งคู่จึงแฝงตัวเพื่อเข้าไปในเมืองไปหานิซาม เพื่อบอกความจริงเขา ดัตแทนจึงเข้าไปในรถม้าที่มีศพของกษัตริย์ และเขาเขียนข้อความนัดเจอนิซามใส่ในกระเป๋าเสื้อของเขา หลังจากนั้นดัตแทนก็ได้ไปรอที่ตลาด พวกเขาจึงแอบเข้าไปคุยกันในห้อง ดัตแทนบอกไปว่า เขาไม่ได้ฆ่ากษัตริย์ ทัดเป็นคนฆ่า เขาเป็นคนให้เสื้อดัตแทน เขาเป็นคนวางยาพิษ เจ้าชายทัดบุกเมืองอลมัดเพื่อค้นหากิจและทราย ไม่ได้ค้นหาอาวุธ แต่นิสามก็ไม่เชื่อ ดัตแทนยังหยิบกิจออกมา เพื่อจะให้นิสามเข้าใจว่าเขาพูดความจริง แต่พอเปิดออกมา มันไม่ใช่กิจ ดัตแทนก็ตกใจจึงวิ่งไปดูเจ้าหญิงข้างนอก เธอได้หนีไปแล้วพร้อมกับกิจ ดัตแทนก็ได้สังเกตเห็นมือของนิสามมีรอยไหม้ ดัตแทนจึงฉุกคิดขึ้นมาว่า เจ้าชายทัดเป็นพี่ชายของเขาไม่น่าจะหักหลังเขาได้ ดัตแทนจึงสงสัยในตัวของนิสาม หลังจากนั้นลูกธนูก็เฉียดหัวเขาไป พวกทหารของนิซามซุ่มโจมตีเขา ดัตแทนจึงต้องหนีออกจากที่นี่ และเขาก็ได้มาเจอกับกาซีฟ เขาจึงไล่ล่าตัวดัตแทนทางคู่เขาต่อสู้กัน จนสุดท้ายดัตแทนก็สามารถชนะไปได้ แต่ก็ไม่ได้ฆ่ากาซีฟ ดัตแทนจึงหนีไปได้ นิซามจึงเข้าไปหาเจ้าชายทัดและบอกกับเจ้าชายทัดไปว่า ดัตแทนจะฆ่าเขาที่ตลาด โชคดีที่เขาหนีมาได้ ดัตแทนจะก่อการกบฏ นิซามจึงอยากให้ฆ่าเขาซะ ไม่ควรรอช้า เขาอาจจะก่อการจลาจลในเมืองได้ แต่ทัดไม่เห็นด้วยในการฆ่าเขา ถึงเขาจะทำผิด เขาก็เป็นน้องชายเขาอยู่ เขาจะจับเป็นตัวดัตแทน เพื่อสู้กระบวนการยุติธรรม ตัดฉากมายังซ่องโจรฮาซัสซิน เป็นกลุ่มนักฆ่ามากฝีมือที่รับใช้เปอร์เซียมานานหลายร้อยปี จนมาถึงกษัตริย์ซาลมาน สั่งสลายซ่องโจรนี้ไม่ให้มีอีกต่อไป แต่นิซามไม่ทำตาม เขายังเก็บพวกนี้ไว้เพื่อใช้งาน พวกมันถูกฝึกมาเพื่อฆ่าไม่มีความปราณีใดๆ และนี่คือหัวหน้าของซ่องโจร เขามีวิชาควบคุมพวกงูได้ นิซามจึงสั่งให้พวกมันออกไล่ล่าดัตแทนและฆ่าเขาซะ ดัตแทนก็ได้ขี่ม้าไล่ตามเจ้าหญิง จนได้มาเจอตัวจนได้ และเขาก็เอากิจกลับมาเก็บที่ตัวเอง ดัตแทนบอกกับเจ้าหญิงไปว่า เขารู้ทุกอย่างแล้ว ไม่ใช่เจ้าชายทัดเป็นคนฆ่าพ่อ แต่เป็นฝีมือของนิซามต่างหาก มือเขามีรอยไหม้เพราะวันที่เกิดเหตุ เขาไม่ได้แตะต้องเสื้อเลย เขาจะต้องจับมันก่อนหน้านี้แน่ ดัตแทนจึงให้เจ้าหญิงเล่ามาให้หมดในเรื่องของกิจเล่มนี้มีอะไรมากกว่านี้ เจ้าหญิงจึงเล่าให้ฟังทุกอย่าง การกดกิจหนึ่งครั้งจะย้อนเวลาได้1 นาที แต่ถ้าเราแทงกิจที่ผึกทรายขนาดใหญ่ แล้วกดที่ด้ามกิจจะสามารถย้อนเวลาได้ตามที่เราต้องการได้ ดัตแทนยังคิดได้ว่ามีเรื่องเล่าของกษัตริย์ซาลมานที่เล่าให้เขาฟังเป็นประจำตอนที่เขายังเป็นเด็ก ในตอนสมัยกษัตริย์ที่เป็นเด็ก กษัตริย์ซาลมานและนิซามได้ออกไปล่าสัตว์ แต่บังเอิญไปเจอกับเสือตัวใหญ่ที่กำลังจะฆ่าซาลมาน แต่นิซามเขามาช่วยไว้ก่อน เขาจึงรอดมาได้ แสดงว่านิซามจะย้อนเวลาไปตอนที่เป็นเด็ก แล้วตัดสินใจไม่ช่วยซาลมาน และปล่อยให้เขาตาย เขาจะได้ขึ้นเป็นกษัตริย์สมใจ ตอนนี้เขาเข้าใจทุกอย่างแล้ว ส่วนผึกทรายศักดิ์สิทธิ์จะอยู่ใต้เมืองอลามัด แต่ถ้าไม่มีกิจนิซามก็ทำอะไรไม่ได้ เจ้าหญิงจึงให้เอากิจไปซ่อนในวิหารลับ พวกมันจะได้หาไม่เจอ ทางคู่จึงออกเดินทางไปยังวิหาร แต่ระหว่างทางก็เจอกับกลุ่มพวกทาสที่ตามมาเจอพวกเขาจนได้ และจับตัวพวกเขาเพื่อส่งไปให้ทางการ พอตกดึกพวกนักฆ่าก็ได้ส่งงูเข้ามาจัดการกลุ่มทาส ดัตแทนจึงใช้กิจย้อนเวลาและจัดการพวกงูไปได้ เจ้าหญิงจึงขอให้พวกทาสช่วยพาเธอไปยังวิหาร มีทองคำมากมายอยู่ที่นั่น พวกเขาจึงตอบตกลง พอพวกเขามาถึง เจ้าหญิงก็ต้องเร่งมือซ่อนจิก เพราะตอนนี้พวกนักฆ่าได้ไล่หลังพวกเขามาติดๆ แต่ทหารของกาซีฟก็เข้ามาถึงก่อนพวกนักฆ่า เขาจึงเข้ามาจับตัวของดัตแทน ดัตแทนได้พยายามอธิบายเรื่องทุกอย่าง ด้วยสายใยของพี่น้อง กาซีฟจึงเชื่อดัตแทน จนกระทั่งได้ยินเสียงการต่อสู้จากด้านนอกพอเขาเดินออกมากาซิบก็โดนอาวุธของนักฆ่าสังหาร ดัตแทนและพวกทาสจึงเข้าต่อสู้เพื่อปกป้องเจ้าหญิง ส่วนเจ้าหญิงก็วิ่งขึ้นไปบนวิหารเพื่อเอากิจไปซ่อน ดัตแทนจึงเข้าไปช่วยเจ้าหญิงเพื่อซ่อนกิจในศิลา แต่พวกนักฆ่าก็เข้ามาขัดขวางจนได้ จนทำให้เจ้าหญิงสลบไป ดัตแทนจึงเข้าต่อสู้กับพวกมัน เจ้าหัวหน้านักฆ่าก็ได้ปล่อยงูมา แล้วกลืนกิจเข้าไปในท้อง ตอนนี้พวกนักฆ่าได้กิจไปแล้ว ดัตแทนก็สามารถฆ่าพวกมันได้ เจ้าหญิงตื่นขึ้นมา ก็ไม่มีกิจแล้ว พวกมันได้กิจไปแล้ว นักฆ่าได้นำกิจไปให้นิสาม ตอนนี้เขาได้มันมาแล้ว เหลือแค่คนหาผึกทราย ดัตแทนต้องไปอาลามัดเพื่อหยุดนิสาม เซโซจึงอาสาไปช่วยดัตแทนอีกแรง เซนามาไม่มีทางเลือก เขาก็เลยขอไปด้วย ไปช่วยเพื่อชิงกิจเล่มนั้นออกมา พวกเขาออกเดินทางจนไปถึงนครศักดิ์สิทธิ์อาลามัด ตอนนี้พวกคนงานกำลังขุดหาผึกทราย ใกล้ถึงเข้าไปทุกที เจ้าหญิงรู้แล้วว่านิซามเก็บกิจไว้ในวิหารสูง ต้องมีนักฆ่าคอยดูแลแน่นอน มันคือนักฆ่าที่ใช้มีดลับ ไม่มีใครเข้าใกล้มันได้ เซโซจึงอาสาเข้าไปเอากิจออกมาให้ เซโซแอบเข้าไปในปราสาท ก็เข้าไปถึงห้องที่เก็บรักษากิจ พอเขาเปิดประตูเข้าไป ก็ไม่เห็นใคร พอสักพักก็มีอาวุธลับถูกยิงออกมาจากไหนก็ไม่รู้ พวกเขาเกิดการต่อสู้กันขึ้น แต่ดูเหมือนว่านักฆ่าจะได้เปรียบ จนเซโซเหลือมีดเล่มสุดท้าย เขาจึงตัดสินใจวิ่งออกมาขว้างมีดไปโดนนักฆ่าเต็มๆ แต่เซโซก็โดนเหมือนกัน เขาฝืนตัวเองเข้าไปหยิบกิจแล้วคว้างออกมาจากปราสาท เขาทำสำเร็จ แต่ก็ต้องเสียเขาไป นิซามรู้เรื่องจึงสั่งให้ทหารค้นหาดัตแทนให้เจอ แล้วปิดประตูทุกทาง ดัตแทนจึงแอบขึ้นไปหาเจ้าชายทัดเพื่ออธิบายเรื่องทั้งหมด ส่วนเจ้าหญิงก็แอบดูอยู่ข้างนอก ดัตแทนได้อธิบายทุกอย่างให้ทัดฟัง เขาไม่ได้ฆ่าท่านพ่อ นิซามต่างหากที่ฆ่า เพราะเขาอยากจะขึ้นเป็นกษัตริย์ ดัตแทนจึงหยิบกิจขึ้นมา และบอกกับทัดไปว่า ถ้าเราเป็นพี่น้องกันจริง ต้องเชื่อใจเขา ให้ทัดกดที่ด้ามกิจ แล้วทัดจะรู้เรื่องทุกอย่างเอง ดัตแทนจึงใช้กิจแทงตัวเองจนเขาตาย หลังจากนั้นนิซามก็เข้ามาเห็นว่าดัตแทนตายไปแล้ว ทัดเริ่มจะเชื่อดัตแทน เขาน่าจะพูดเรื่องจริง เขาเริ่มจะกดที่ด้ามกิจ แล้วทัดก็ย้อนเวลากลับไปอย่างตอนที่ดัตแทนกำลังจะแทงตัวเองตาย ทัดจึงบอกให้เขาหยุด เขาเข้าใจทุกอย่างแล้ว นิซามก็ได้เข้ามาใช้ดาบฟันที่คอของทัดจนเขาตาย และแย่งกิจจากเขามา แล้วสั่งให้มือสังหารฆ่าดัตแทนซะ เจ้าหญิงจึงเข้ามาช่วยดัตแทน และสามารถฆ่ามือสังหารไปได้ ตอนนี้นิซามเจอผึกทรายแล้ว เขากำลังลงไปที่นั่น ดัตแทนและเจ้าหญิงจึงรีบตามไปเพื่อที่จะหยุดนิซาม แต่ดัตแทนก็ได้ไปเจอกับนักฆ่า เขาจึงเข้าต่อสู้กัน จนทำให้ดัตแทนกำลังจะถูกฆ่า เจ้าหญิงก็ได้มาช่วยไว้ก่อน และสามารถจัดการกับหัวหน้ามือสังหารไปได้ ดัตแทนกับเจ้าหญิงก็ได้มาถึงผึกทราย และก็ได้มาเจอกับนิซาม ดัตแทนจึงเข้าไปหยุดเขา แต่ดัตแทนก็โดนมีดแทงจนเขาล้มลงไป และนิซามก็ได้จับเจ้าหญิงโยนลงไปในหลุม แต่ดัตแทนก็ได้จับมือไว้ได้ทัน เจ้าหญิงจึงบอกให้ปล่อยมือแล้วไปหยุดนิซาม สุดท้ายแล้วเจ้าหญิงก็ปล่อยมือแล้วตกลงไปในหลุม ส่วนนิซามก็ใช้จิตแทงไปที่ผึกทราย ดัตแทนจึงเข้าไปห้ามจนทรายไหลออกมามหาศาล แล้วมันก็เกิดระเบิดขึ้นอย่างรุนแรง แล้วสรุปได้ว่าดัตแทนได้ย้อนเวลาไปในตอนที่เขาบุกเมืองอลามัด และเขาเจอกิจเป็นครั้งแรกทำให้ดัตแทนตกใจมาก เขาเริ่มเข้าใจทุกอย่างแล้ว ดัตแทนจึงวิ่งเข้าไปหาพี่ชายของเขา เจ้าชายทัดและอธิบายให้เขาฟัง เรื่องทั้งหมดนั้นเป็นแผนของนิซาม แต่เหมือนเจ้าชายทัดจะไม่เชื่อ ดัตแทนจึงบอกไว้ว่า กษัตริย์ที่แท้จริงจะรับฟังที่ปรึกษา ดัตแทนคิดอยู่สักพัก เขาจึงสั่งให้เอาตัวสายลับ คนที่เจออาวุธมา เพื่อสอบสวนหาความจริง นิซามจึงไม่พอใจเอาอย่างมาก นิซามจึงชักมีดออกมา เพื่อจะฆ่าดัตแทน แต่ก็สู้ดัตแทนไม่ได้ จนนิซามล้มลง แล้วลุกขึ้นมาจะแทงดัตแทน เจ้าชายทัดจึงเข้ามาช่วยดัตแทน แทงไปที่ตัวของนิซาม เข้าเต็มเต็มท้อง จนเขาตายในที่สุด เจ้าชายทัดจึงเข้าไปหาเจ้าหญิงทามินา แล้วกล่าวขอโทษที่บุกเมืองอารามัด เขาจึงขอให้เจ้าหญิงแต่งงานกับดัตแทนเพื่อเป็นพันธมิตรกันตลอดไป ดัตแทนจึงเข้าไปหาเจ้าหญิง แล้วมอบกิจให้กับเธอ เจ้าหญิงเหมือนถูกกับชะตากับดัตแทน เธอจึงตอบตกลงแต่งงานกับดัตแทนด้วย ทั้งคู่จึงปกครองนครศักดิ์สิทธิ์อารามัดอย่างมีความสุขตลอดกาล ก็จบไปแล้วนะครับกับการสปอยหนัง Prince of Persia เจ้าชายแห่งเปอร์เซีย หนังในปี 2010 ครับ ใครที่ชอบ ผมก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยครับสำหรับวันนี้ ผม Mr.K สตูดิโอ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ